เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ
กดศูนย์ ถ่ายไกลๆก็ได้ไม่ต้องมาถ่ายโทรศัพท์เลย ฮัลโหลค่ะ
ครับศูนย์บริการทรูมูฟเอสสวัสดีครับ
To Move S ทำไมพี่จ่ายค่าบริการรายเดือนทุกเดือนอยู่ทำไมถึงตัดอะไรนะคะ
ครับไม่ทราบว่าต้องการติดต่อหรือว่า ปักอะไรนะครับ
ก็ไหนบอกว่าจะตัดสัญญาณ
ตัดสัญญาณนะครับ
อ้าวเรารู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับงั้นเดี๋ยว ทางเราจะทำการตรวจสอบข้อมูลในระบบให้นะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับรบกวนแจ้งชื่อและนามสกุลเพื่อความถูกต้องด้วยนะครับ
ค่ะ ชื่ออังคศิริภาค่ะ
อังคศิภา
ค่ะ หน้าแสนแสบค่ะ
นามสกุลเลยนะครับ
หน้าแสนแสบ
นาแสนแสน
ค่ะ พี่ค้างกี่เดือนนะคะ พี่ว่าพี่จ่ายทุกเดือนอยู่นะ
ครับงั้นถือสายเราสักครู่ครับเดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับ
ต่อไปไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
จะต่อไปไหนอะคะอ้าวนี้ไม่ได้ใช้ call center เหรอ
ไม่ครับ ถือสายเราสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบในระบบให้ครับ
เอาไม่ใช่ อ๋อ ค่ะ
คือเดี๋ยวผมจะเช็คให้ครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ครับสักครู่ครับ
พี่ทำอะไร จะไปจ้องมันทำไม อันนี้เอาออกไกลๆ เขาต่อไปไหนเนี่ย
ทำไมไม่ถาม
ครับคุณอังคณาภาครับ
อังคศิริภาค่ะ
อังคศิริภาใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับจากการตรวจสอบในระบบครับไม่พบสาเหตุอะไรนะครับ
อ๋อ
ไม่มีอะไรนะครับ
อ๋อไม่มีอะไร อ๋อ ถ้าอย่างนั้นช่วยแก้ไขหน้าระบบให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเข้าไปในระบบอะค่ะ แล้วก็แก้ไขว่าติดต่อมาหาลูกค้าแล้วทีนี้ พี่ขอ feedback อะค่ะ ขอ complain นะคะว่าแบบมันต่อมาแบบเนี้ยบ่อยแล้ว ไม่ต้องติดต่อมาแล้วอะค่ะ
ครับ ได้ครับ
อันนี้เราเป็น call center ของ True หรือ call center ของที่ไหนคะ
สำนักงานใหญ่ของ TrueMove X ครับ
อ๋อค่ะ ขอรหัสพนักงานหน่อยค่ะ
ครับ นะครับพนักงานนะครับ161233ครับ
รหัสพนักงานของ True จะขึ้นต้นด้วยศูนย์นะคะ อย่างเช่น 010E 010G แบบนี้นะคะ หายไป